สวัสดีค่ะ ตอนนี้ขวัญอยู่กับรถยนต์ Honda City e:HEV นะคะ คันนี้เป็นแบบ sedan ราคา 839,000 บาทค่ะ สำหรับคันนี้เป็นสีเทาโมเดิร์นสตีลนะคะ เป็นรถลูกค้าที่ขวัญเตรียมส่งมอบ ต้องขออนุญาตลูกค้านะคะ ตรวจเช็คความเรียบร้อย รีวิวรอบคัน แล้วก็แนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นให้ด้วยค่ะ City รุ่นนี้นะคะ ไฟด้านหน้า โคมไฟด้านหน้าจะออกแบบแบบพรีเมียมเลยค่ะ ดูสวยสปอร์ตมากๆ รับกับกระจังหน้าสีดำ gloss black นะคะ และในส่วนของไฟด้านหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ Full LED เลยค่ะ ไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟส่องสว่างสำหรับขับขี่เวลากลางวันทั้งหมดเป็นแบบ LED เลยนะคะ มีความสว่างสูงแล้วก็กระจายแสงได้ดีและทนทานด้วย เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ให้ลูกค้าได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ในทุกสภาพถนนเวลากลางคืนก็คือขับได้อย่างดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำ Gloss Black นะคะ พร้อมกับสัญลักษณ์ RS ค่ะ ตอนนี้ขวัญสตาร์ทรถยนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวชุดแต่งกัน ชุดแต่งคันนี้นะคะ ชุดสเกิร์ตรอบคันติดตั้งเรียบร้อยนะคะ ลายล้อก็จะเป็นล้ออัลลอยขอบ 16 มาตรฐานจากโรงงานลายนี้เลยนะคะ สเกิร์ตด้านข้างที่เราเห็นนะคะ จะเป็นสเกิร์ตแบบโมดูโลค่ะ ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ เดิมๆกับตัวรถจะไม่มีนะคะ คันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมที่เราติดตั้งเข้าไปค่ะ ถัดมาด้านบนนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำ gloss black เช่นเดียวกันค่ะ พร้อมกับมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้วยค่ะ ส่วนกล้องที่ติดอยู่บริเวณกระจกด้านซ้ายตรงนี้จะเป็น Honda Lane Watch นะคะ เป็นกล้องแสดงภาพมุมอับสายตา ทุกครั้งที่เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายหรือกดที่ก้านนะคะ บนพวงมาลัย ก็จะมีภาพไปโชว์ที่หน้าจอให้เรานะคะ ทำให้เรามองเห็นภาพด้านซ้ายปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนบริเวณมือจับด้านข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับรถยนต์นะคะ รถเป็นสีอะไรมือจับก็จะเป็นสีนั้นนะคะสำหรับ Honda City รุ่นนี้ค่ะ ถัดมาในส่วนของไฟท้ายบ้างนะคะ ไฟท้ายจะเป็นโคมไฟท้ายขนาดใหญ่ แบบรวมไฟท้าย ไฟเบรกแบบ LED พร้อมไฟเลี้ยว ไฟถอยหลังเข้าไว้ด้วยกัน ดูกลมกลืนนะคะ แล้วก็ติดตั้งในตำแหน่งที่เหมาะสมสวยงาม ทำให้ผู้ขับขี่ด้านหลังมองเห็นได้ชัดเจน ขับขี่ได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของสเกิร์ตที่ขวัญติดตั้งเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นแบบโมดูโลนะ ด้านข้างและด้านหลังโมดูโลนะคะ ทำเป็นสีดำ gloss black ซึ่งเป็นสีเดียวกันกับสปอยเลอร์นะคะ สังเกตว่าจะมีสปอยเลอร์มาจากโรงงานอยู่แล้ว สปอยเลอร์จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มาจากโรงงานเป็นสีดำ gloss black นะคะ เป็นสีเดียวกันกับกระจังหน้า จะมีกระจังหน้าเสาอากาศแบบครีบฉลาม กระจกมองข้างและก็สปอยเลอร์หลังที่จะเป็นสีดำ gloss black นะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของสเกิร์ตขวัญก็เลยทำเป็นสีดำ gloss black ก็จะได้เข้ากันกับตัวสปอยเลอร์ที่เป็นอุปกรณ์ของเขามาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ Honda City รุ่นนี้ก็จะมีกล้องส่องภาพด้านหลังด้วยนะคะ ติดตั้งบริเวณด้านหลังให้ลูกค้าด้วยค่ะ ตอนนี้สตาร์ทรถไว้นะคะ ขวัญสตาร์ทรถยนต์ไว้อยู่นะคะ สเกิร์ตด้านข้างและด้านหลังนะคะ เป็นแบบโมดูโลและด้านหน้าเป็นแบบโมไอนะคะ คันนี้นะคะ ด้านหน้าโมไอ ด้านข้างและหลังจะเป็นแบบโมดูโลค่ะ ภายนอกนะคะ นอกจากจะมีสเกิร์ตรอบคัน ก็ยังมีในส่วนของคิ้วกันสาดที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปให้กับลูกค้านะคะ มีสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็ติดคิ้วกันสาดให้ลูกค้าด้วยค่ะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวขวัญจะดับเครื่องยนต์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการใช้งานของรถยนต์ให้ แนะนำวิธีการ ดูแลรักษาห้องเครื่องยนต์นะคะ การดับก็คือกด1ครั้งเลยค่ะ กุญแจในวันรับรถรุ่นนี้จะได้กุญแจด้วยกันทั้งหมด2ดอกนะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำวิธีการสตาร์ทรถยนต์ด้วยกุญแจให้ลูกค้าด้วยนะคะ สามารถสตาร์ทได้ที่กุญแจเหมือนกับ Honda Civic เลยนะคะสำหรับ Honda City e:HEV นะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำวิธีการใช้งานของการสตาร์ทรถยนต์ให้ลูกค้ากันค่ะ ในวันรับรถนะคะ ลูกค้าจะได้รับกุญแจด้วยกันทั้งหมด2ดอกนะคะ เป็นกุญแจ smart key ทั้ง2ดอกเลยนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ มีปุ่มล็อกรถปลดล็อกนะคะ ปุ่มต่างๆค่ะ เวลาที่เราต้องการล็อกรถนะคะ จะเป็นปุ่มบนสุดนะคะ ปุ่มนี้ค่ะ ปลดล็อกนะคะ ก็จะเป็นปุ่มนี้ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ กรณีล็อกรถนะคะ จะมีไฟกระพริบ1ครั้งค่ะ ปลดล็อกนะคะ ไฟกระพริบ2ครั้งค่ะ แบบนี้คือการล็อกและปลดล็อกนะคะ ส่วนปุ่มด้านล่างฝั่งขวาตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดห้องสัมภาระท้ายนะคะ เวลาที่เราจะเปิดให้เราใช้วิธีการกดแช่นะคะ ให้กดแช่นะคะ เมื่อเรากดแช่ก็จะมีไฟกระพริบนะคะ พร้อมห้องสัมภาระท้ายก็จะเปิดขึ้นมาค่ะ ถัดมานะคะ ในกรณีที่เราต้องการที่จะสตาร์ทรถยนต์จากรีโมทนะคะ ให้เรากดล็อก1ครั้งที่รีโมทแบบนี้นะคะ จากนั้นให้กดแช่ที่ปุ่มโฮค่ะ ปุ่มนี้ค้างไว้ 2-3 วินาที สถานะรถต้องล็อกอยู่นะคะ ไม่มีประตูบานใดบานหนึ่งเปิด และไม่มีกุญแจอยู่ในรถค่ะ ให้เรากดล็อก1ครั้ง จากนั้นกดแช่ค่ะ 2-3 วินาที จะมีไฟกระพริบตอบรับแบบนี้นะคะ ไฟกระพริบ3ครั้งหมายถึงว่าเครื่องยนต์สตาร์ทติดแล้วนะคะ แล้วก็กระพริบอีก3ครั้งระบบแอร์ทำงานค่ะ แต่ว่ารถยังล็อกอยู่นะคะ การสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์พร้อมกับเปิดเครื่องปรับอากาศแบบนี้นะคะ สามารถสั่งได้ไกลประมาณ 30 เมตรนะคะ ทำให้ห้องโดยสารเราเย็นสบายก่อนที่เราจะออกเดินทางค่ะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนใจไม่เดินทางต้องการดับเครื่องยนต์จากรีโมทนะคะ ให้กดปุ่มเดิมค่ะ กดแช่แบบนี้นะคะ จะมีไฟตอบรับ นี่คือการดับเครื่องยนต์ค่ะ ถ้าต้องการสตาร์ทอีกทำเหมือนเดิมค่ะ กดล็อกค่ะ แล้วก็กดแช่ที่ปุ่มเดิมค่ะ ไฟกระพริบ 3 ครั้งแรกนะคะ เครื่องสตาร์ทติดค่ะ กระพริบ 3 ครั้งอีกนะคะ ก็คือระบบแอร์ทำงานค่ะ สำหรับการสั่งการด้วยรีโมทแบบนี้นะคะ เราสามารถทำได้ 2 ครั้ง ถ้าหากว่าขวัญดับเครื่องยนต์ลงไปนะคะ จะไม่สามารถสตาร์ทครั้งที่ 3 ได้แล้วนะ เดี๋ยวขวัญจะดับเครื่องยนต์ค่ะ กดแช่ปุ่มเดิมเลย มีไฟตอบรับดับเครื่องยนต์เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบครั้งที่ 3 กันนะคะ กดปุ่มเดิมค่ะ แล้วก็กดแช่ที่ปุ่มโฮค่ะ สตาร์ทไม่ได้แล้วนะคะ สำหรับระบบนี้สามารถสตาร์ทที่รีโมทได้ 2 ครั้งเท่านั้นค่ะ ถ้าหาก 2 ครั้งแล้วจะต้องสตาร์ทที่รถเท่านั้นนะคะ ถัดมาในเรื่องของประตูนะคะ ประตูจะเป็นระบบควบคุมประตูแบบอัจฉริยะนะคะ เวลาที่เราสอดมือลงไปแบบนี้จะสามารถปลดล็อกได้เลยค่ะ ถ้าล็อกก็แค่กดปุ่มนี้นะคะ อีกครั้งนะคะ กรณีที่เปิดค่ะ สอดมือลงไปค่ะ ล็อกรถค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าหากเราต้องการทดสอบว่ารถล็อกไหมให้เราดึงดูบานหลังนะ เพราะว่าถ้าเราสอดลงบริเวณเดิมก็คือจะเป็นการเปิดรถค่ะ เงื่อนไขคือกุญแจต้องอยู่ในรัศมีมือจับ 80 เซนติเมตรนะคะ เปิดมาไฟคิ้วบันไดแบบ LED ตรงนี้ขวัญติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้านะคะ แล้วก็บริเวณนี้จะมีในการบอกตำแหน่งการเติมลมยางค่ะ ว่าด้านหน้าเท่าไหร่ ด้านหลังเท่าไหร่ และยางอะไหล่เท่าไหร่นะคะ ฝั่งคนขับรถทุกคันนะจะมีบอกค่ะ การเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ แล้วก็ห้องเครื่องด้านหน้าให้เปิดตรงนี้นะ ด้านล่างจะเป็นห้องเครื่องค่ะ ด้านบนจะเป็นน้ำมันนะคะ เปิดฝาถังน้ำมันด้านบนค่ะ ดึงด้านล่างจะเป็นห้องเครื่องยนต์ด้านหน้านะคะ ขออนุญาตนะคะ ถัดมาขวัญจะแนะนำวิธีการดูแลรักษาเครื่องยนต์ด้านหน้าเบื้องต้นให้กับลูกค้าค่ะ การเปิดฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ให้เราสอดมือเข้าไปบริเวณเหนือโลโก้นะคะ จะเจอคันโยก จากนั้นให้เราผลักไปฝั่งด้านขวานะคะ แบบนี้นะ สอดมือเข้าไปค่ะ แล้วก็โยกไปฝั่งด้านขวา แล้วก็สามารถยกขึ้นได้เลยค่ะ แต่ตรงนี้ขวัญใช้มือเดียวนะคะ อีกมือถ่ายคลิปอยู่นะ เวลาที่เราค้ำนะคะ ก็จะมีจุดที่ให้ค้ำค่ะ กรณีจับนะคะ ให้เราจับบริเวณที่เป็นฟองน้ำตรงนี้นะคะ ส่วนค้ำก็ค้ำด้านบนค่ะ จะมีลูกศรชี้ให้ค่ะสำหรับ Honda City e:HEV นะคะ เขาจะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร Double Overhead Camshaft iVTEC นะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 98 แรงม้า มอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวค่ะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 109 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ 98 มอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว 109 แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 253 นิวตันเมตรค่ะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์แบบ ECVT ค่ะ อัตราการประหยัดน้ำมันก็จะอยู่ที่ 27.8 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรนะคะ ส่วนในเรื่องของการดูแลรักษานะคะ จุดแรกเลยเวลาที่เราจะเช็คนะคะ เราสามารถเช็คได้ในส่วนของกระปุกน้ำมันเบรกค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรวจเช็คอย่างน้อยทุกๆ1เดือนหรือก่อนออกเดินทางไกลนะคะ ให้เราตรวจเช็คที่กระปุกนี้ได้เลยนะคะ ระดับน้ำต้องอยู่ระหว่างขีดบนและไม่ต่ำกว่าขีดล่าง เขาจะมีขีดขีดให้เรานะคะ เราสามารถตรวจเช็คได้ ถ้าหากว่ารั่วหรือพอง เขาจะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนที่หน้ามาตรวัดเหมือนกับสัญลักษณ์การดึงเบรกมือค้างไว้นะคะ ตรงนั้นจะติดที่หน้ามาตรวัดค่ะ ถ้าขึ้นแบบนั้นให้เรานำรถเข้าเช็คที่โชว์รูมที่ศูนย์ใกล้บ้านได้เลยนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นในเรื่องของการวัดน้ำมันเครื่องค่ะ น้ำมันเครื่องนี่คือเปลี่ยนถ่ายทุก 6 เดือนนะคะ แต่ว่าเราก็เช็คได้ทุกๆเดือนเลยค่ะ ให้เราดึงก้านสีส้มขึ้นมาได้เลยค่ะ จอดรถในที่ราบนะคะ แล้วก็ ดึงก้านตรงนี้ขึ้นมาค่ะ จากนั้นใช้ผ้าสะอาดเช็ดนะคะ แล้วก็จุ่มลงไปอีก1ครั้ง แล้วก็ดึงขึ้นมา สังเกตตรงปลายเห็นไหมคะ ตรงปลายก้านนะคะ เขาจะเป็นสีส้มและมีขีดขีด2ขีดค่ะ ระดับน้ำมันเครื่องจะอยู่ระหว่างขีดบนขีดล่างตำแหน่งนี้เลยนะคะ เปลี่ยนถ่ายทุกๆ6เดือน หรือเมื่อมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนที่หน้ามาตรวัดให้เราค่ะ สามารถตรวจเช็คได้เลยนะคะ การเช็คระยะนะคะ ครั้งแรกที่ 6 เดือนหรือเมื่อมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนที่หน้ามาตรวัดนะคะ ให้เรานำรถเข้าที่โชว์รูมใกล้บ้านได้เลยค่ะ ถัดมานะคะที่เราเห็นฝาสีฟ้าๆตรงนี้นะคะ ก็คือ กระปุกน้ำยาฉีดกระจกนั่นเองนะคะ ตรงนี้ เห็นไหมคะ ฝาสีฟ้าตรงนี้เวลาที่เราจะเติมนะคะ ให้เราใช้น้ำเปล่าผสมกับแชมพูหรือน้ำยาฉีดกระจกก็ได้นะคะ ผสมจากข้างนอกให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเทลงไปให้เต็มได้เลยนะคะ ตรงฝาสีฟ้าตรงนี้ค่ะ เขย่านะ เอาน้ำใส่ขวดค่ะ ใส่แชมพูลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เขย่าให้เข้ากัน หรือใช้น้ำยาฉีดกระจกก็ได้นะคะ เขย่าให้เข้ากันแล้วก็เทลงไป ที่กระปุกนี้ได้เลยนะคะ จะมีที่วัดให้ด้วยนะคะ ด้านล่างตัวนี้คือกระปุกใหญ่ลงไปข้างล่างเลย ในวันรับรถเราจะเติมให้ลูกค้านะคะ แต่ว่าตรงเนี้ย 6 เดือนเราเอาเข้า1ครั้งขวัญก็เลยอยากจะให้ลูกค้าตรวจเช็คเป็นพิเศษ ยิ่งช่วงหน้าฝนนะคะ ตรงนี้ก็ดูบ่อยๆก็ได้นะคะ เติมลงไปให้เต็มได้เลยนะคะ ตำแหน่งนี้ฝาหม้อน้ำนะคะ ไม่ให้เปิดขณะที่เครื่องยนต์ร้อนนะคะ จริงๆขวัญไม่แนะนำให้เปิดเลยนะคะ เพราะว่าอันตรายค่ะ เพจสีแดงข้างล่างตรงนี้จะเป็นเลขเครื่องยนต์นะคะ เลขเครื่องจะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ เพจสีแดงๆค่ะ หม้อพักน้ำสำรองนะคะ ก็จะมีบนมีล่างให้เราตรวจเช็คเหมือนกันค่ะ ทุกอย่างเขาจะมีบนมีล่างให้นะคะ ตรวจเช็คง่ายค่ะ ควรอยู่ระหว่างบนและไม่ต่ำกว่าล่างนะคะ ส่วนแบตเตอรี่นะคะ ถัดมาด้านนี้จะเป็นแบตเตอรี่ค่ะ ขนาด 44 แอมป์นะคะ แบตเตอรี่จะรับประกัน 1 ปีนะคะ แบตเตอรี่จะรับประกันให้ 1 ปี หรือ 50,000 กิโลเมตรนะคะ อย่างใดมาถึงก่อนนะคะสำหรับตัวแบตเตอรี่รถยนต์ค่ะ เพิ่มเติมนะคะสำหรับรถยนต์ Honda City e:HEV ถ้าหากว่ารถเรารับไปแล้วนะคะ ไม่ได้ขี่เป็นเวลา 3 เดือนหรือว่ามากกว่า แบตเตอรี่แรงเคลื่อนไฟฟ้าสูงสามารถเสียหายอย่างถาวรได้นะคะ เพื่อรักษาระดับการชาร์จกระแสไฟฟ้ากลับคืน ขวัญแนะนำว่าให้ลูกค้านะคะ ขับรถยนต์เป็นเวลามากกว่า 30 นาที และก็อย่างน้อย 1 ครั้งทุกๆ 3 เดือนด้วยนะคะ ส่วนสำหรับการปิดฝากระโปรงด้านหน้าค่ะ ให้เราเอาไว้ประมาณ 1 ฟุตแบบนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งน้ำหนักลงไปได้เลยค่ะ ทิ้งน้ำหนักลงไปได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ และในส่วนการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ลูกค้าสามารถเข้าได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศเลยนะคะ สามารถเข้าที่ศูนย์ใกล้บ้านได้เลยค่ะ ใกล้ศูนย์ไหนเข้าศูนย์นั้นนะคะ ทุกๆ 6 เดือนนะคะ อย่าลืมนำรถเข้าตรวจเช็คที่โชว์รูมใกล้บ้านนะคะ จุดถัดมานะคะ เดี๋ยวขวัญจะอธิบายเพิ่มเติมฝั่งนี้ค่ะ ประตูฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าก็สามารถล็อกและปลดล็อกที่บริเวณประตูได้เช่นเดียวกันกับฝั่งคนขับเลยนะคะ ล็อกรถตรงนี้ค่ะ ปลดล็อกก็สอดมือลงไปนะคะ ภายใต้เงื่อนไขกุญแจอยู่ในรัศมี 80 เซนติเมตรนะคะ ถ้าไม่มีกุญแจก็ไม่สามารถเปิดหรือว่าล็อกได้ค่ะ ตำแหน่งนี้จะเป็นในเรื่องของเลขตัวถังนะคะ จะมีเลขตัวถังแจ้ง หมายเลขตัวถังให้ลูกค้าค่ะ ในส่วนนี้ขวัญติดคิ้วบันได LED ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ เป็นรถที่ขวัญเตรียมส่งมอบค่ะ ส่วนบริเวณด้านข้างนะคะ ก็จะมี Honda Lane Watch นะคะ อยู่กระจกฝั่งด้านซ้ายค่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนของการเติมน้ำมัน น้ำมันก็สามารถเติมได้ฝั่งผู้โดยสารนะคะ จะอยู่ฝั่งด้านซ้าย มีสติกเกอร์บอกค่ะว่าสามารถเติมอะไรได้บ้าง เราก็สามารถเลือกเติมได้เลยนะคะ ตามที่สติกเกอร์แจ้งค่ะ เบนซิน 9195 แก๊สโซฮอล์ 9195 E10 E20 นะคะ ลูกค้าสะดวกเติมอะไรแล้วก็สามารถเติมได้หมดเลยนะคะ เป็นพลังงานทางเลือกให้กับลูกค้าค่ะ กล้องส่องภาพด้านหลังนะคะ จะติดอยู่บริเวณนี้ค่ะ อยู่ใต้โลโก้เยื้องๆฝั่งด้านซ้ายนะคะ จะอยู่ฝั่งด้านซ้ายใต้โลโก้ตรงนี้นะคะ กล้องจะสามารถปรับได้ถึง 3 ระดับเลยค่ะ เวลาเปิดให้เปิดตรงใต้โลโก้ตรงนี้นะคะ กดได้เลยค่ะ ห้องสัมภาระท้ายรุ่นนี้นะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ สามารถจุได้ถึง 409 ลิตรเลยค่ะ ด้านหลัง รุ่นนี้จะไม่มียางอะไหล่นะคะ จะไม่มียางอะไหล่นะคะ จะเป็นชุดซ่อมยางชั่วคราวนะคะ ให้เราเปิดตรงนี้ขึ้นมาเลยค่ะ จะมีชุดซ่อมยางให้เราอยู่บริเวณนี้นะคะ ส่วนแบตเตอรี่จะอยู่ด้านล่างลงไปอีกนะคะ ติดตั้งอยู่ใต้ห้องสัมภาระท้ายนะคะ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ก็เลยจะไม่มียางอะไหล่ค่ะ ส่วนไฟตรงนี้เวลาเราเปิดก็จะติดสว่างทันทีนะคะ ไฟ2ห้องสัมภาระด้านท้ายค่ะ บุพรมนะคะ กันความร้อน สำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มแล้วก็ทำเคลือบแก้วให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะส่งมอบเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อนะคะ ภายในเขาจะเป็นแบบเบาะหนังกลับชนิดนุ่มนะคะ ด้านในหนังกลับชนิดนุ่มค่ะ บริเวณประตูตรงนี้จะเป็นหนังนะคะ บริเวณประตูจะเป็นหนัง แต่ว่าเบาะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังจะเป็นหนังกลับดีไซน์ลายนูนนะคะ แล้วก็ตกแต่งได้สีแดงนะคะ ตรงนี้ใช้ได้สีแดง ดูสวยสปอร์ตค่ะ เพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถนะคะ ลดความเมื่อยล้าตลอดการเดินทางเลย เพราะว่าเบาะนั่งสบายนะคะ ตรงบริเวณตรงกลางก็จะมีที่วางแก้วให้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีแอร์ตอนหลังค่ะ ส่วนด้านล่างก็จะมีช่องจ่ายไฟสำรองให้นะคะ มี2ช่องค่ะ ไฟจะเป็น 12 โวลต์นะคะ เราสามารถซื้ออุปกรณ์เสริมมาใช้งานได้เลยค่ะ แปลงไฟ 12 โวลต์เป็นแบบ USB ได้ค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ เครื่องเสียงจะเป็นเครื่องเสียงแบบขนาดใหญ่เลยนะคะ หน้าจอ 8 นิ้ว ขวัญติดไฟส่องสว่างเท้าเรียบร้อยนะคะ มีแป้นเท้าสปอร์ตค่ะ และรุ่นนี้มี Honda Sensing นะคะ เดี๋ยวขวัญขออนุญาตไปด้านหน้า แนะนำการใช้งานของระบบ Honda Sensing ให้กับลูกค้าค่ะ การสตาร์ทรถยนต์นะคะ ให้เราเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยค่ะ ในกรณีที่จะดับเครื่องยนต์ให้กดปุ่มเดิม แต่ว่าไม่ต้องเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ขวัญจะขออนุญาตเน้นไปทางการใช้งานของ Honda Sensing เลยนะคะ Honda Sensing ใน Honda City e:HEV มีกี่ระบบนะคะ ทำงานยังไง มีประโยชน์ยังไง มีข้อจำกัดไหมในการทำงานนะคะ แล้วก็สามารถเปิดหรือปิดระบบได้ไหมนะคะ ปิดจุดไหนเดี๋ยวขวัญจะแนะนำให้ลูกค้าค่ะ Honda Sensing นะคะ จะเป็นระบบความปลอดภัยล้ำสมัย เพิ่มความสะดวกสบาย เพิ่มความมั่นใจในการเดินทางให้กับเรา ส่วนตัวขวัญเองนะคะ ชอบระบบนี้มากนะคะ เขาจะใช้กล้องมุมกว้างด้านหน้า ในการตรวจจับสภาวะบนท้องถนนค่ะ ตรวจจับรถยนต์คันข้างหน้า จักรยาน จักรยานยนต์ รวมไปถึงคนเดินถนนนะคะ คนเดินข้ามถนนตรงนี้เขาก็จะสามารถตรวจจับได้ แล้วก็เขาจะมีการแจ้งเตือนให้เราที่หน้ามาตรวัดนะคะ ก็จะลดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ ลดความรุนแรงบนท้องถนนได้ค่ะ เขาจะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ระบบนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ CMBS นะคะ เป็นระบบเตือนการชนรถ และคนเดินถนนพร้อมระบบช่วยเบรกนะคะ 2 RDM with LDW ค่ะ เป็นระบบเตือนและช่วยควบคุมรถเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถค่ะ 3 ACC ค่ะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนะคะ 4 L Card ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถนะคะ แล้วก็ 5 Auto High Beam นะคะ จะเป็นระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินะคะ ทั้ง 5 ระบบเขาก็จะมีข้อจำกัดในการทำงานนะคะ แล้วก็สามารถเปิดหรือว่าปิดการทำงานได้ที่ฟังก์ชันบนรถยนต์ของเราค่ะ เรามาเริ่มที่ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันกันค่ะ ก็คือระบบ ACC ค่ะ เวลาจะเปิดการใช้งานให้กดที่ปุ่มพวงมาลัยปุ่มนี้ค่ะ จากนั้นนะคะจะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนที่หน้ามาตรวัดเป็นสีขาว สัญลักษณ์นี้ค่ะ เราสามารถเพิ่มความเร็วไปตามความเร็วที่ต้องการ เช่นถ้าขวัญขับนะคะ ขวัญต้องการความเร็วที่ 80 ขวัญก็จะล็อกที่ปุ่มเซตไว้ที่ 80 ค่ะ เมื่อมีรถคันข้างหน้าขับช้ากว่าเรา เช่นขับที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถเราก็จะชะลอความเร็วตามรถยนต์คันข้างหน้า หรือกรณีถ้าเขาเบี่ยงรถออกไปแล้วนะคะ รถเราก็จะกลับไปสู่ค่าเดิมที่เราได้ตั้งไว้ค่ะ ถ้าหากว่าเราขับช้ากว่า 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถคันข้างหน้าขับช้ากว่า 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหยียบเบรกนะคะ หรือว่าเรากดที่ปุ่ม Cancel บนพวงมาลัยนะคะ จะเป็นการยกเลิกชั่วคราวของระบบนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเราจะยกเลิกระบบนี้ไปเลยนะคะ ให้เรากดปุ่มเดิมค่ะ ปุ่มนี้ ไฟทุกอย่างหายไปนั่นคือปิดการใช้งาน นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถเว้นระยะจากคันข้างหน้าได้โดยการกดปุ่มนี้ค่ะ ได้ถึง 4 ระดับเลยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถนะคะ เปิดการใช้งานที่ปุ่มนี้ค่ะ เขาจะทำงานที่ความเร็ว 72 ถึง 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็มีเส้นจราจรซ้ายและขวา ระบบจะช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่กึ่งกลางเลนตลอดเวลา ถ้าหากว่าผู้ขับขี่เข้าไปใกล้เส้นแบ่งเลนแบบไม่ได้ตั้งใจค่ะ ระบบเขาก็จะส่งสัญลักษณ์เตือนไปบนมาตรวัด พร้อมกับหน่วงพวงมาลัยรถนะคะ ให้กลับมาอยู่ตรงกึ่งกลางเลน การที่ไม่ได้ตั้งใจก็คือเราไม่ได้หมุนพวงมาลัยหรือไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวแบบนี้คือการไม่ได้ตั้งใจนะคะ จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่นะคะ แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายลดความเมื่อยล้าได้ค่ะ ส่วนปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มลัดเพื่อที่จะเข้าไปตั้งค่านะคะ ในเรื่องของระบบ CMBS แล้วก็ระบบ RDM with LDW ค่ะ เป็นเมนูลัดเข้ามาแบบนี้เลยนะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการตั้งค่า CMBS หรือ RDM นะคะ เราก็มาตั้งค่าที่พวงมาลัยโดยการหมุนปุ่มนี้ค่ะ เลื่อนได้เลยนะคะ จะเข้าเมนูไหนเราก็สามารถเลื่อนเพื่อที่จะไปเปิดหรือปิดระบบได้ค่ะ กดก็จะเป็นการปิด RDM นะคะ นอกจากเราจะเข้าเมนูลัดด้านล่างได้นะคะ เรายังสามารถมาหมุนเลือกที่ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ เข้าไปที่เมนู Safety Support นะคะ ก็เข้ามาที่ปุ่มนี้ได้เลย เหมือนกันกับการกดปุ่มเมื่อสักครู่นะคะ ปุ่มเมื่อสักครู่จะเป็นปุ่มลัดเพื่อที่จะเปิดเข้ามาในฟังก์ชันนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็น RDM ตอนนี้ปิดระบบ RDM ส่วน CMBS เปิดอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็สามารถกดเพื่อที่จะเข้าไปเปิด หรือว่าปิดระบบนั้นได้ค่ะ ด้านบนนะคะจะเป็นระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถค่ะ ระบบนี้จะทำงานที่ความเร็วที่ 72 ถึง 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็ตรวจจับทั้งเส้นปะ เส้นทึบ เส้นสีขาว เส้นสีเหลือง ตรงนี้สามารถตรวจจับได้หมดเลยค่ะ ถ้าหากว่าระบบตรวจเจอว่าเราออกนอกเส้นทางโดยที่ไม่ตั้งใจ เขาก็จะส่งสัญลักษณ์เตือนไปที่มาตรวัดค่ะ พร้อมกับการเตือนที่พวงมาลัย ถ้ายังออกไปอย่างต่อเนื่องอีก ระบบก็จะหน่วงพวงมาลัยกลับเข้ามาสู่เลนได้อย่างปลอดภัย ก็จะเพิ่มความมั่นใจแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่นะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นการเปิดหรือว่าปิดระบบนะคะ ระบบเตือนการชนรถและคนเดินถนนพร้อมระบบช่วยเบรก เขาจะทำงานที่ความเร็ว 5 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ โดยระบบจะใช้กล้องด้านหน้าในการตรวจจับรถยนต์คันข้างหน้านะคะ คนเดินถนน จักรยาน กรณีที่มีความเสี่ยงต่อการชนด้านหน้า ระบบจะแจ้งเตือนด้วยสัญลักษณ์บนมาตรวัดนะคะ แล้วก็ยังจะมีเสียงเตือนให้ผู้ขับขี่ได้ตอบสนองด้วยค่ะ ระบบจะช่วยเสริมแรงเบรกให้อัตโนมัติเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ลดความรุนแรงของอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ค่ะ ถ้าหากว่าเราจะออกจากเมนูนี้เราก็กดที่รูปบ้านได้เลยนะคะ เขาก็จะออกมาเป็นเมนูหลักแล้วเราก็เลื่อนเพื่อที่จะเปลี่ยน หน้ามาตรวัดตรงนี้นะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะขึ้นอยู่ในโหมด EV Mode นะคะ เพราะว่าตอนนี้เราจอดรถนิ่งๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะ Honda Sensing ระบบสุดท้ายนะคะ ก็คือ Auto High Beam นะคะ ก็คือระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินะคะ ระบบนี้นะคะ ให้เราเปิดไปที่ไฟออโต้นะคะ เวลาที่เราจะเปิดการใช้งานนะคะ ออโต้แบบนี้เลยนะคะ ให้อยู่ในตำแหน่งไฟออโต้และต้องอยู่ในตำแหน่งไฟต่ำแบบนี้คือไฟสูงนะคะ สัญลักษณ์ไฟสูงแบบนี้ไม่ทำงานนะคะ การเปิดการใช้งานไม่ได้นะ ตรงนี้คืออยู่ในไฟสูงนะ ให้เปิดออโต้แบบนี้ค่ะ และผลักลงมาให้อยู่ที่ตำแหน่งไฟต่ำค่ะ ในการทำงานของระบบนี้นะคะ เขาจะใช้กล้องในการตรวจจับสภาพของแสงบนท้องถนน และระบบก็จะเปิดไฟสูงให้อัตโนมัติ ถ้าหากมีแสงน้อยหรือว่าถนนมืด จะทำให้เรามองเห็นทางได้ชัดเจน แล้วก็มองเห็นได้ไกลค่ะ ถ้าหากว่ามีรถอยู่ข้างหน้า หรือว่ามีรถสวนมา เขาจะปิดไฟสูงลงให้เองอัตโนมัติเช่นเดียวกันค่ะ ระบบจะถูกยกเลิกชั่วคราวนะคะ ถ้าหากใช้ความเร็วต่ำกว่า 24 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือรถคันข้างหน้าขับช้ากว่า 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รวมไปถึงกรณีที่เราเปิดที่ปัดน้ำฝนในความเร็วสูงสุดมากกว่า 2-3 วินาทีค่ะ รถยนต์คันนี้ยังมีกล้องส่องภาพด้านหลัง ซึ่งสามารถปรับมุมมองได้ถึง 3 ระดับเพียงเข้าตำแหน่งเกียร์ R ถอยหลังแบบนี้เลยค่ะ ปุ่มนี้ก็จะเป็นการเปิดปิดแอร์ทั่วไปนะคะ ลมหมุนเวียนในรถนะคะ AC เปิดเป็น on นะคะ ถ้า off แอร์ไม่เย็นจะมีเฉพาะแรงลมออกมาค่ะ เป็นการหมุนนะคะ ตรงกลางเลือกโหมดให้ลมออกนะคะ ว่าต้องการให้ลมออกช่องไหนค่ะ ส่วนฝั่งด้านขวาก็จะเป็นในเรื่องของอุณหภูมินะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลังนะคะ ออโต้ค่ะ แล้วก็ Air Max Cool ค่ะ ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของช่องจ่ายไฟสำรองให้อีก1ตำแหน่งนะคะ เมื่อกี้ด้านหลังมี2นะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้อีก1ตำแหน่งพร้อมกับ USB อีก2ตำแหน่งค่ะ หน้าจอ 8 นิ้วนะคะ เปิดปิดเครื่องเสียงตำแหน่งนี้ได้เลยค่ะ เวลาเราจะเล่นเครื่องเสียงโหมดไหนก็สามารถกดสัมผัสแบบนี้ได้เลยนะคะ เข้าหน้าหลักก็กดปุ่ม Home ค่ะ ใน Honda City e:HEV นะคะ ในเรื่องของระบบเบรกจะเป็นแบบเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็จะมีเบรกโฮนะคะ City e:HEV จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีเบรกโฮด้วยค่ะ ส่วนตำแหน่งเกียร์นะคะ ก็จะมีเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D และเกียร์ B นะคะ กรณีที่เราอยู่ตำแหน่งเกียร์ B นะคะ จะเป็นระบบช่วยชะลอความเร็วรถที่พวงมาลัยค่ะ ระบบนี้จะช่วยชะลอความเร็วรถได้ 4 ระดับ โดยเราสามารถควบคุมบนที่ปุ่มบนพวงมาลัยได้นะคะ จะปลอดภัยเวลาที่เราลงทางลาดชัน ใช้ง่ายค่ะ แค่เราใช้ปลายนิ้วสัมผัสเหมือนกันกับตัว Paddle Shift นะคะ แต่ว่าในรุ่นนี้จะไม่ใช่เปลี่ยนเกียร์แบบนั้นนะคะ จะเป็นการชะลอความเร็วบนพวงมาลัย สามารถเพิ่มหรือลดได้ที่พวงมาลัยด้านซ้ายและด้านขวา ส่วนการทำงานของระบบไฮบริดนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 โหมดนะคะ จะมี EV Mode Hybrid Mode แล้วก็มี Engine Mode นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด EV Mode นะคะ EV Mode ก็คือการทำงานด้วย หนูจะพูดว่ายังไงแบตเตอรี่ไฮบริดอย่างเดียวนะคะ จะแบตเตอรี่แล้วก็เครื่องยนต์นะคะ จะได้เข้าใจง่ายๆ EV Mode คือใช้แบตเตอรี่ทำงานในการขับเคลื่อนนะคะ อย่างเดียวค่ะ ถ้าเป็น Hybrid Mode นะคะ ก็จะทำงานด้วยกันทั้ง2อย่างก็คือทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าก็คือแบตเตอรี่ แล้วก็เครื่องยนต์ทั้ง2อย่างเลยนะคะ ส่วนโหมดสุดท้ายก็จะเป็น Engine Mode นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้เครื่องยนต์ทำงานเพียงอย่างเดียว ซึ่งการทำงานทั้ง3ระบบนี้ เขาจะทำงานอัตโนมัติเองตามสภาพการขับขี่บนท้องถนนนะคะ ตรงนี้เขาจะปรับเองอัตโนมัติเลยค่ะ ถ้าหากลูกค้ามีข้อสงสัยนะคะ ในการใช้งานส่วนไหนต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามขวัญได้ หรือว่าถ้าหากลูกค้าต้องการแคมเปญ Honda รุ่นไหนนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามขวัญได้ ขวัญจะมีลิงก์ให้นะคะ ด้านล่างทางเพจหรือทางไลน์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้ามีข้อมูลอะไรดีๆ ขวัญจะมาแนะนำให้กับลูกค้าอีกนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ